สวัสดีจ้ามาพ้อกับช่องไทวังสะพุงจ้า มื่อนี้ก็พาพี่น้องมารอเบิงโคกอีกแค่นึงเนาะจ้า แกกะบ่รู้ว่าสิได้อิหยังคือกันจ้า อาจจะไปหาเบิงนำกันจ้า สำรวจเบิงป่าจ้าพี่น้อง ซุ่มดีอยู่ เป็นตะออกเห็ดอยู่จ้าแล้วก็อากาศก็อบเอา แต่ก็บ่มีเห็ดเทียเนาะจ้า ลำอีโลกว่าอีโลกไง ลำหนึ่งนะ โอ้ อืมรอข้างสร้างพี่น้อง
ได้เงินลำ
ฮะ
ได้เงินลำ
เนี่ยรอน้อยๆตรงนี้ดิ
รอก็ก็เพื่อมี
ได้อีลอกกับผักหวานจ้ะ ยกยกผักหวานให้เบิ่งดูแม่ จ้ะพี่น้อง แต่บ่เสียเที่ยวหรอกจ้ะมาเลาะโคกก็ได้ จะเลาะเบิ่งใต้เนาะพี่น้อง อืมได้หดหาดพี่น้อง อีโลกอีกแล้วพี่น้อง
ตัดมา
ไปนี่น้อง รอหนึ่ง
เป็นกว่ามาถึง
วันนี้ก็ถือว่า สำรวจป่าไปในโตจ้ะ อีกจาก สองสามมื้อค่อยมายำไหม แม่ยังก็
เที่ยง
เที่ยงเออ
มันดูกันหน่อย
เลาะเบิ่งจ้ะพี่น้อง ลำอีโลกจ้ะ ยอดน้อยให้ละ มาเบิ่งผลงานกันจ้าพี่น้อง มันมีโลกก็ได้ แกงอยู่เนาะจ้ะเอาหัวไปปลูกพร้อม หวานมาเบิ่งดู ยอดงามจ้ะ มาเบิ่งผักหวานจ้ะ ยอดงามๆนะจ้า ลำอีลอกจ้า คลิปนี้ก็ได้ประมาณนี้เนาะจ้า จ้ะได้ถุงบักใหญ่เติบอยู่เนาะจ้า คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า